อ๋อ The แป๊ะสุน Official มาแล้วจ้า กับช่วงแป๊ะสุนขุดตู้ ขุดตู้เย็นไม่ตู้ไม่เติมไม่ต้องไม่ขุดไม่ขุดขุดตู้เย็นขุดตู้เย็น เห็นกะหลิ่าแบบนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ว่าจะทำอะไรถ้าไม่ใช่กะหลิ่าผัดน้ำปลา ก็เนื่องด้วยนะครับ คุณสุระนะครับ แฟนเพจรายการเนาะก็เขาใช้ชื่อว่า SURA นะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ คุณสุระว่า EP หน้าขอจัดเป็นกะหลิ่าผัดน้ำปลาจะได้ไหมอ้าวจะรออะไรล่ะครับ แต่ผมว่าสำหรับแฟนๆ The แป๊ะสุน Official เนี่ยถ้าผมทำกะหลิ่าผัดน้ำปลาเนี่ยมันธรรมดาธรรมดาเกินไป ผมก็เลยเลือกที่จะทำเมนูกะลาผัดน้ำปั๊ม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  มันก็กะหลิ่าผัดน้ำปลานี่แหละพูดให้มันดูยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการนะช่วงนี้ผมต้องรีบมารีบไปเลยนะไม่ค่อยว่างจริงๆเพราะเนี่ยผมนัดช่างไว้เย็นนี้นะครับว่าจะไปปูสนามหญ้านะครับไปปูกระเบื้องที่สนามหญ้าจะเอาหญ้าออกเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดไปทุกหย่อมหญ้า เฮ้ ขอโทษครับไม่เล่นแล้วครับมุกนี้ไม่เอาไม่เอาข้ามไปข้ามไปแต่ผมสัญญานะครับในคลิปนี้จะไม่มีแป้งแน่นอนไม่มีจริงๆเพราะว่าแป้ง ไปละ แป้งไปละพร้อมแล้วนะถ้าพร้อม intro มา และนี่ก็คือเครื่องปรุงในการที่จะทำเมนูกะลาผัดน้ำปั๊มในวันนี้นี่เนี่ยมีเครื่องปรุงมีแค่นี้เองเห็นดูอย่างนี้แล้วนึกว่าง่ายใช่ไหม <laughs> ก็ง่ายจริงอะ <laughs> มันก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรแต่ในความง่ายของมันเนี่ยนะครับมันยังซ่อนกลเม็ดเคล็ดลับอีกเยอะแยะมากมายถ้าผมทำอย่างที่ผมบอกโดยละเอียดเนี่ยมันก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก4ชั่วโมงนะครับซึ่งผมคาดว่าคงไม่มีใครดูผมแล้วล่ะผมก็เลยเอาทำแบบง่ายๆแบบที่คนเรากินกันได้ส่วนผสมก็มีดังนี้ครับมีกระเทียมกลีบนะครับหั่นซอยนะสักประมาณ10กลีบก็ได้แล้วแต่ชอบน้ำปลา2ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายสัก1ช้อนชาที่สำคัญก็คือต้องมีกะหลิ่านี่กะหลิ่า นี่นะครับกลเม็ดเคล็ดลับในการเลือกกะหลิ่านะครับกะหลิ่าเนี่ยเขามีมากมายหลายแบบนะครับกะหลิ่ารูปหัวใจกะหลิ่าเนื้อแน่นกะหลิ่าเนื้อโพรงนะครับแต่ในวันนี้ที่เราจะทำกะหลิ่าผัดน้ำปลาเนี่ยเราต้องเลือกกะหลิ่าที่เนื้อเขาเป็นโพรงอยู่ข้างในนะครับมันเสียก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเนื้อแน่นเนี่ยที่เขาเอาไปทำสลัดเนี่ยไปซอยใส่สลัดเนี่ยมันจะเนื้อแน่นๆทีนี้อยากรู้ว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวผมหั่นให้ดูก่อนนะมานี่มาดู เราหั่นไปก่อน นะแล้วก็ดูเนื้อในเขาเห็นไหมครับเขาจะมีความโพรงอยู่เป็นช่องอากาศนะครับก็คือใบจะไม่อัดกันแน่นนะเพราะว่าถ้าใบอัดกันแน่นเนี่ยใบเขาก็จะค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับไม่ค่อยกรอบนะครับนี่ในส่วนของกะหลํ่านะเดี๋ยวเราต้องไปหั่นแล้วก็นำไปล้างเลือกใบที่ไม่สวยทิ้งไปนะครับแต่เคล็ดลับอีกข้อหนึ่งที่แม่บ้านพ่อบ้านควรจะรู้นะครับว่าน้ำปลาเห็นคำว่าน้ำปลาเนี่ยง่ายๆใช่ไหมบางคนก็ไปหยิบน้ำปลาอะไรก็ได้รู้ไหมครับว่าผมเนี่ยนะทำอาหารเนี่ยน้ำปลาผัดก็แบบหนึ่งนะน้ำปลาทอดก็แบบหนึ่งนะน้ำปลาของซุปก็แบบหนึ่งมันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับในการที่ผมจะเลือกใช้น้ำปลานะครับเชื่อหรือไม่ครับว่าผมเนี่ยซื้อน้ำปลามาทุกยี่ห้อเลยนะแล้วผมก็มาเรียงกันแล้วผมก็ชิมทุกยี่ห้อชิมจนเจอยี่ห้อที่ผมชอบเพราะนั้นความชอบแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันเพราะนั้นแล้วแต่ชอบเลยวิธีหั่นกะหลํ่าในสไตล์ของแป๊ะสุนนะครับก็ง่ายๆนะครับอันดับแรกนี่มันจะมีใจมันนะหรือว่าก้านมันหรือแกนมันแล้วแต่คนเรียกเราก็เอาเขาออกก่อน นี่เอาเขาออกก่อนอย่างนี้นะครับ เอาเขาออกก่อนนะครับเพราะตรงนี้มันจะแข็งนะครับเราเอาทิ้งไปนี่ทิ้งไปเลยแล้วก็อันนี้มีสองข้างนะครับ เนี่ยทิ้งไปเลยนะครับทีนี้บางคนเนี่ยนะครับเขาก็ชอบที่จะลอกออกเป็นใบๆนะครับแต่ของผมเนี่ยก็ทำง่ายๆเราก็ หั่นแบ่งเขาซะ เนี่ยอย่างนี้นะครับเอาเราเอาใจเขาออกแล้วนะแล้วเราก็หั่นอันนี้เราก็หั่น สัก อย่างนี้ อย่างเงี้ยบางคนนี่จะหั่นครึ่งอย่างนี้ ก็ได้นะครับหรือบางคนจะเอาทั้งใบอย่างเงี้ย คือใหญ่อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบเพราะเดี๋ยวเวลาไปผัดเขาก็จะสลดลงมานิดนึงแล้วเราก็ทำการ ลอกใบเขาเป็นชั้นๆออกมานี่ครับแล้วเดี๋ยวเราก็นำไปล้างนะครับกะหลํ่าเนี่ยต้องล้างให้มันเกลี้ยงๆนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะฉีดยาเพื่อที่จะป้องกันแมลงไว้เยอะเพราะนั้นเราก็ นี่แกะใบเขาแกะเขาออกมาเป็นใบๆโอเคแล้วเดี๋ยวแกะแล้วเราไปล้างแล้วเราก็ไปผึ่งให้แห้ง เดี๋ยวเรามาดูกันโอเคเดี๋ยวผมไปล้างก่อนนะถ้าพร้อมแล้วจุดไฟ นะเราตั้งกระทะให้ร้อนนะจ๊ะใส่น้ำมันลงไป นี่ประมาณนี้นะครับ ผัดกะหลํ่าเนี่ยนะครับที่สำคัญคือกระทะต้องร้อนแล้วก็ผัดด้วยความรวดเร็วแต่ไม่ใช่ผัดแบบลวกๆนะผัดแบบรวดเร็วเนี่ยหลังจากที่เราได้กะหลํ่านี่นะเราผึ่งให้แห้งแล้วนะครับผึ่งให้แห้งก็พอนะครับบางตำรานะเขาบอกให้เช็ดใบด้วยเอาทิชชู่มาเช็ดใบให้แห้ง ถ้าอย่างนั้นนะ <laughs> ผมไม่ได้กันละมืดซะก่อนนะเนาะแล้วเราก็กระเทียมกลีบที่เรา สับไว้นะครับตบไว้นี่ใส่ลงไปเอาละ เราก็เจียวกระเทียมเอาร้อนยางร้อนยางแหมเดี๋ยวก็จะกระเทียมไหม้ซะก่อนพักไว้พักไว้พักไว้ให้น้ำมันร้อนร้อนร้อนใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงควันฉุยแล้วนะเอาละตรงนี้กะหPDVหนึ่งหัวเอายัง ใส่ไปเลยเราก็ผัดกะหลิ่ำนะครับรอให้เขาผักเขาสลบนะครับ เอาแค่เริ่มสลบนะไม่ต้องถึงกับสลบเหมือดนะครับเอาแบบพอมีสลบมีสติอยู่บ้างนะ
สองใบหล่นถล่มลงพื้นแล้วนะหล่นด้วย
อันนั้นสลบลงพื้นไปแล้วสองใบนะครับสำหรับคนที่ชอบที่จะให้ใบเขาเนี่ย มีเกรียมๆซะหน่อยนะก็ให้กระทะร้อนๆก็ได้นะครับใบเขาก็จะมีเกรียมๆหน่อยนะดูแล้วมันเหมือนง่ายนะครับแต่มันก็มีรายละเอียด เฉพาะตัวของมันเคล็ดลับสำคัญอยู่ตรงนี้ครับน้ำปลา2 ช้อนโต๊ะของเราไม่ได้ใส่ไปที่ผักนะเดี๋ยวผักก็จะนิ่มนี่เราใส่ที่ตรงนี้ นะครับ เมื่อน้ำปลาเนี่ยโดนกับความร้อนของกระทะโรยน้ำตาลท่าหน่อยตัดเค็ม นะครับโอ้โหกลิ่นหอมฉุยเลยนะครับแล้วเราก็ผัด มันจะมีน้ำปลาที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นรอยไหม้ใช่ไหมเราก็เอาผักเราเนี่ยนะครับ คลุกเคล้าไปที่ขอบกระทะเห็นไหมครับที่มีรอยไหม้เนี่ยแหละเสน่ห์อารมณ์กะหลํ่าผัดน้ำปลาจะอยู่ตรงนี้เราก็เหยาะน้ำไปสักนิดนึง โอเค เอาละนี่ครับมีกระทะไม่ไหม้หน่อยเราก็ขูดๆมาสักหน่อยมันจะได้มี texture เอายังเอาแล้วก็ดับไฟ เป็นไงคุณผู้ชม ดูฟังเสียงเนี่ย แน่ จะดูเหมือนบางอันยังไม่ค่อยสลบนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะอมความร้อนไว้แล้วมันก็จะไปสลบเอาละเพื่อความสวยงามนี่เราโรยกระเทียมไปสักนิดหน่อยนะครับอยากรู้ว่ากระเทียมเจียวยังไงไปดูใน EP เจียวกระเทียมได้เลยนี่เดี๋ยวเราจะแปะไว้ที่บนด้านซ้ายซ้ายของผมขวาของคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยแล้วกับกะลาผัดน้ำปลากะหล่ำผัดน้ำปลา ไปกินน้ำลายไหลไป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  อ้าว10 ปากว่าไม่เท่าหนึ่งตาเห็นหนึ่งตาเห็นไม่เท่ากับลงมือกินกินแล้วนะไม่รอแล้วนะเดี๋ยวลองชิมดูนะใหญ่ไปคำใหญ่คำใหญ่ หวานอ่ะใส่ไปแค่1 ช้อนชายังหวานเลยเพราะว่ากะหลิ่ำเขาหวานอยู่แล้วนะครับ ส่วนน้ำปลาก็ยี่ห้อนี้เขาจะไม่ค่อยเค็มมากก็จะหอมๆโดยรวมแล้วก็ได้ที่เราชอบ เนี่ยหัวหนึ่งจะผัดได้ก็จะเหลือประมาณนี้ครับหัวหนึ่ง ก็สำหรับครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกผมว่าก็โอเคนะครับก็ อร่อยอยู่กินก็ง่ายๆนะครับเมนูนี้บอกก่อนนะ ร้านแป๊ะสุนไม่มีนะครับก็ทำให้ดูนะว่าเราทำเป็นนะครับสำหรับคนที่อยากจะมา ทานบะหมี่ที่ร้านแป๊ะสุนนะครับก็เสิร์ชไปที่ตรงนี้ Google Map นะครับ พิมพ์ว่าบะหมี่แป๊ะสุนก็จะมีแผนที่ให้มาได้โดยง่าย ช่วงนี้เขาปลดล็อกดาวน์แล้วนะชลบุรีปลดล็อกดาวน์รีบๆมากันนะครับ เดี๋ยวมันจะล็อกกันอีกแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องรีบไปปูกระเบื้องละเพราะว่ามันเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้านะครับสำหรับท่านที่อยากจะดูการทำอาหารอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่คลิปได้นะ ว่าอยากดูนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็จะทยอยทำให้ดูบางทีมันก็หมดไอเดียนะ หรือบางทีบางไอเดียผมก็ว่ามันจะง่ายไปหรือเปล่า แต่เชื่อไหมครับ บางคนก็ไม่รู้จริงๆนะ ถ้าอยากรู้เราก็จะทำให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ อายุวัณโณสุขังพลังสวัสดีครับลาแล้วจ้า